มาฮอดพี่น้อง สองเฒ่ากำลังฉาบห้องน้ำอยู่ แพงก็ได้ของหวานป้าเมาฝากมาให้ แล้วก็ซื้อเห็ดนางฟ้ามาให้ยายอ้วนแกง นี่สิแล้วแหละ เพราะว่าแพงฉาบอยู่ใน ใส่โถส้วมนั่นแหละ เทพื้นแล้วแหละ ใส่โถแล้ว ป้าเมาฝากของหวานมาให้ เห็ดนางฟ้าหาซื้อ ป้าเมาฝากของหวานมาให้ยายอ้วน
ขอบใจป้าเมาหลายๆ เนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดของหวานแจก ดีบ่แพงเอาส่งไปหยิบ เห็นเพิ่นเฮ็ดของหวาน เฮ็ดถ้าเอาของหวาน
ของหวานข้าวสาคู ใส่ข้าวโพด
ใส่ข้าวโพด ฉาบแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ฝั่งนี้แล้วแล้ว เหลือฉาบทางในบัดนี้
เอาอันนั้นมา ห้องน้ำตกกำเลยตรงเลย เร็วๆ มาให้ เฮ็ดมาแต่ไสนี่ ฮะ
ฉาบทางใน ให้อยู่หน้าลุงวะ ได้แกงเที่ยงเลยพี่น้อง อีกบ่โดนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวแพงก็สิได้ไปทำงานแล้วบัดนี้ และพี่น้อง พ้อกันอยู่สี่มุมเมือง แดดแฮง
ยายอ้วนเหื่อแตกเหื่อแตนเลยแต่ละ
ขายแล้วแม่ตั๊กแตน เขาขายแล้ว
ขายได้ มันยังไข่
ยังไข่อยู่
มันยังไข่ เอาไข่มันก็ก่อนถึงไข่ก็ ตัวน้อยตัวใหญ่ตัวไข่แล้วนี่
ขี้ก้อยหลายแท้
โอ้ย สาบแล้วก็เอาเทพื้นอีก มันพอ มันบ่แห้ง ไปถอกน้ำใส่รถพอเบิด
พื้นบ่แห้ง ไว้ถอกน้ำใส่มันพออีกแหละ
สิได้เทใหม่อีก
ตรงข้างใน พื้นพอ
สาบเอาเลยบ่สาบพื้นเนาะ ปูนยังบ่พอถอกน้ำใส่
ปูนบ่ทันแห้งเนาะ ปูนบ่ทันแห้ง ถอกน้ำใส่มันก็พอแล้ว
บ่ทันได้แห้ง
ผมก็เด้งเด้งมา
ได้เห็ดนางฟ้า
ส่งกล้วยให้ตั๊กแตนเขา
โอ้ย เด็กๆ เลิกโฮงเฮียน มันใหม่มาแล้วบ่ มาแต่โฮงเฮียนแล้วบ่ ไสคือบ่เห็น
วันใหม่เด้ สูเห็นวันใหม่อยู่
วันใหม่ ไปทางพุ้น
ทางไง
พากันเลิกโฮงเฮียน
ถุงเท่าไหร่
ถุงละ 10,000 กีบ
อยากก็กินเลยค่ะ
บ่าวแพงสิออกไปนาก่อนพี่น้อง แดดก็แดดแท้ๆ แดดแบบเผาเลยพี่น้องเอ้ย ตั๊กแตนบ่าวแพงกำลังไข่พี่น้อง ลงไปไข่ มา โอ้ กินใบตองกล้วย กินใบตองกล้วย โตอ่อนแล้วบ่ โตแข็งแล้วบ่ จับเบิ่งพี่น้อง โย่ บินออกว่ะ ลงไปไข่แล้ว บ่ฮู้เพิ่นฮ้องตั๊กแตนหยังเนาะ ปาตังกะบ่ หรือว่าตั๊กแตนอีหยังอันนี้ ลงไปไข่ เฮ็ดบ่องให้ไข่คักแน่เด้พี่น้องเอ้ย เอาไข่มันไปขายอีก อ๋อ โธ่ มีคู่เบิดคู่โตแล้ว เริ่มมีคู่มีไข่แล้ว ลงไปไข่แซวๆ ไข่ใส่ดินทรายพี่น้อง ตัวนี้ก็ โอ้ จักสิแม่นจักพัน หลุดไปยามนาพี่น้อง ข้าวบ่ได้ยังเลยนี่ <laughs> กะว่าหลุดออกจากคอกมุ้งบ่าวแพงนี่ ข้าวนี่ลาบเป็นหน้ากองหมดแล้วพี่น้องเอ้ย กองทัพตั๊กแตน มีคู่กันเลย กระทะ ตั้งกระทะโลดพี่น้องเอ้ย น้ำมันฮ้อนๆ พริกไทยป่น ซีอิ๊ว ทอดขายอยู่ไทยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บเถื่อ กินเปลืองขนาดพี่น้อง เบิ่งจับเบิ่งสำรวจ กำลัง มีตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย อันนี้ยังน้อยอยู่ โอ้ เต็มเลย เอาเข้ามาแป๊บเดียวเบิด เริ่มไข่แล้ว ลงไปไข่แล้ว เล่นดินทราย ยายอ้วนสิได้เก็บไข่ขายอีกแล้วนี่ ไข่กะแพงพี่น้องเอ้ย ไปซื้อมาขีดละ 300 พ่อบ่าวแพงไปซื้อมานะขีดละ 300 เพื่อมาฟัก เริ่มลงไข่กันแล้ว สาวแพงเพิ่นสั่งได้พี่น้อง อยากได้ 20,000 กีบ แต่เพิ่นบ่ทันขายพี่น้องเอ้ย เพิ่นถ่าให้มันไข่ก่อน ถ่าเอาไข่มัน พ่อบ่าวแพง ถ่าเอาไข่มัน มันไข่ ถ้าว่ามันไข่ได้หลายเพิ่นจั่งสิขาย พี่น้อง มาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่พี่น้อง สบายดี สบายดี โอ้โธ่ หุ่มกัดกัน พบพ้อกันคลิปหน้า